ช่วงนี้มันคงไม่มีอะไรที่สนุกไปกว่าการเปิดลุ้น Epic ฟรีขอสักตัวหนึ่งก่อนได้ไหมไปดับดับดับอ้าดับแล้วโอ้ยมาไปฮึกดับเฮ้ย ไปก้อนเนสอ๋อ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจริงๆต้องบอกว่า ช่วงนี้มันคงไม่มีอะไรที่สนุกไปกว่าการเปิดลุ้น Epic ฟรี ห้า ตัวแล้วนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ หก แล้วเนาะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันที่ หก แล้วนะครับเราเปิดกันไปมากสุดก็คือ หก ครั้งแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามีใครได้ครบ ห้า ตัวแล้วหรือยังนะแต่ส่วนตัวผมน่าจะยังมั้งไม่งั้นก็คงมีแสดงตัวบ้างแล้วล่ะนะถ้าเกิดใครเปิดได้กี่ตัวลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าผมอยากรู้ว่าคนเปิดออยู่ในกลุ่มไหนที่ได้มากกันมากที่สุดนะครับอยู่ในกลุ่ม สอง ตัว สาม ตัวหรือ สี่ ตัวมีบ้างไหมหรือได้เป็นตัวเดียวนะฮะส่วนใหญ่ที่ผมเปิดไปแต่ละ ไอ ดี ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ไป ไอ ดี ละตัวเต็มที่นะแต่ว่าได้ไม่เยอะด้วยนะประมาณ สามสี่ ไอ ดี ประมาณนี้นะครับจากการเปิดเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันแล้วกันนะครับผมก็น่าจะ ไอ ดี ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า นะครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเปิดไปแล้วสองเนาะถ้าอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละ ไอ ดี นะครับมาลองดูกันนะครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับผม ไอ ดี นี้เปิดไปแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับผม หนึ่ง ครั้งนี่คือน่าจะ สาม ดาวนะฮะนี่ท้ายสุดเลยฮะ <laughs> ตัว สาม ดาวฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเปิดอีก ห้า นะครับอีก ห้า ครั้งนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปครับ ห้า ครั้งเป้าหมายเบอร์แรกก็คงเป็นหลุยฟิโก้ฮะแต่ว่าบาง ไอ ดี ผมก็มีหลุยฟิโก้อยู่แล้วนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันขี้เกียจกดดู กดเปิดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลุ้นกันเอาแล้วกันว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำยังไงอือหืออันนี้คือไฟไฟไม่ดับนะฮะก็คือกากเอ้ยเกลือนะครับผมได้เกลือไปนี่คือครั้งที่สองถ้านับเป็น ไอ ดี ก็คือครั้งที่สองของ ไอ ดี นะครับผมครั้งที่สามครับ เป็นยังไงเอ้ยดับแล้วเว้ย มาแล้วตัวแรกของ ไอ ดี นี้ครับอขอลีกาสเปนนะลีกาสเปนก็เป็นฟิโก้ฮะขอฟิโก้ตัวหลักก่อนเลยอังกฤษลีกอังกฤษลีกก็จะมีแอนดี้โค กับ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 ใครนะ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 แอนดี้โคไป เออแอนดี้โคไอ้ทำ full team แมนยูป่ะเนี่ย ไอ ดี เนี้ย ใส่ full team แมนยูได้นะฮะคือนาทีเนี้ยอยากใครก็ได้ไม่ต้องการเลือกอ๋อแอนดี้โคกับเปอร์ตีเออใครก็ได้นาทีเนี้ยเออขอให้ได้แบบมากที่สุดแล้วกันถ้าเป็นไม่ได้คืออยากได้ครบทั้งห้าตัวเลยนะ <laughs> เป็นไม่ได้หรือเปล่าจากทั้งหมดสิบเอ็ดวันนะครับผมไปครับครั้งที่สาม ครั้งที่สามของ ไอ ดี นะฮะ เราจะเปิดได้เต็มที่สูงสุดหกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับผมต่อไปครับเอ้ยครั้งที่สามหรือสี่วะเนี่ยเหลืออีกสองลูกเท่านั้นเองดับ ยังไม่มี ไอ ดี ไอ ดี ไหนของผมที่เปิดได้สองตัวเลยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปิดได้ ไอ ดี อ่าตัวเดียวตัวเดียวนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วครับผมตอนนี้ทั้งหมดเราเปิดไปห้าแล้วนะเออนับผิดเปิดไปห้าแล้วนะครับต่อไปจะเป็นครั้งที่หกของ ไอ ดี นะครับผมขออีกหนึ่งตัววันนี้ได้ไหมดับดับ หกครั้ง ไอ ดี นี้นะครับผมวันนี้เปิดห้านะจากก่อนหน้านี้เปิดไว้หนึ่งครั้งนะครับผมเพิ่งได้ไปตัวเดียวนะครับผมไป ไอ ดี ต่อไป มาครับเข้าสู่ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี ที่สองนี่เราก็เปิดไปแค่ครั้งเดียวนะครับผมในวันพฤหัสบดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็จะเปิดได้ห้าครั้งนะครับผม ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ได้เลยนะไอ้วันพฤหัสที่ผมเปิดไปวันแรกเนี่ยผมเปิดประมาณประมาณ เจ็ดแปด ไอ ดี ได้นะครับไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยนะครับผมวันแรกที่เปิดนี่คือไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยที่เปิดไปครั้งเดียวนะเดี๋ยววันนี้นะฮะมาเปิดอีกห้าครั้งนะครับผมไปลุย ครั้งแรกของวันนี้ครั้งที่สองของ ไอ ดี นี้นะครับปุ๊บดับดับ ลุ้นให้ดับอย่างเดียวตัวเนี้ย โอ้ย ลุ้นให้ดับอย่างเดียวสามดาวบานตะไพครับบานบานตะไลบานตะไพ ดับโอ้ย อะไรวะ ทำไมคนอื่นเนี่ยแจกวันเว้นวันเลยครับพี่อะไรงี้นะ ไปครับอีกสามรอบดับดับโอ้ยอะไรวะเฮ้ย มันต้องได้บางดี โอ้โหและไอดีนี้ทำ ทำฟูอะไรไว้บ้างเนี่ย บาเยิร์นบาเยิร์นเอาบาเยิร์นไม่มีไม่มี แต่ขอเถอะขอขอสักตัวหนึ่งก่อนได้ไหมไปดับดับดับอ้าดับแล้วโอ้ยตัวแรกของอดีอืม มาสักที ขอลิก้าอ๋ออิตาลีอิตาลีเป็นเดลเปียโรเปล่าวะ เดลเปียโรเปล่าอ๋อ ดีด้าก็ได้เออ ดีด้าก็ได้ผมทำมิลานได้ป่ะดีนี้ไม่ได้ทำเว้ยเอาละครับดีด้ามาแล้วเออ จริงก็ดีหมดทุกตัวนะ <laughs> ใครก็ได้นะทีนี้นะฮะไปครับอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายครับขอตัวที่สองของไอดีได้ไหมไป ดับอีกรอบหนึ่งดับอีกรอบหนึ่งไม่ดับว่าเฮ้ยเพิ่งได้ไอดีละตัวนะครับผมเนี่ย อ่าจากสถิติตอนนี้นะครับผมได้ไอดีละตัวเท่านั้นเองนะครับจากการเปิดไอดีละหกครั้งนะครับไปไอดีถัดไป มาสู่ ไอ ดี ที่สามของวันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าแต่ละ ไอ ดี ที่เปิดวันนี้เนี่ยก็จะเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะครับก็เอ่อยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับผมเป็นทุก ไอ ดี ที่ยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะฮะเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เปิดอีกห้าครั้งครับ ไอ ดี ที่สามมาขอไฟดับครับ ไอ ดี นี้ เริ่มต้นเปิดหัวครั้งแรกแตกเลยไหม ไม่ไอ้ดับอีกแล้วโอ้ยวันนี้เป็นวันของเราหรือเปล่าเนี่ย ขอลิก้าสเปนครับขอลุยฟิโก้นะครับผมอ้าวมา ขอก็ให้เอาใจดีเหลือเกินสวยๆเป็นเลยจ้าขอบคุณนะจ้า เอาละฮะได้ลุยฟิโก้เป็นตัวที่อยากได้มากที่สุดนะครับนี่อ่ะลุยฟิโก้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นมามาพร้อมกับแพ็คของลาอูกอนซาเลสที่เป็น big time นะครับผมอ่ะโอเคได้ไปแล้วหนึ่งตัวครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะยังไม่เคยมี ไอ ดี ไหนที่ของผมเองที่ผมเปิดได้สองตัวเลยนะ <laughs> มีแต่ไอตัวไอตัวแรกทั้งนั้นเลยอะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายสถิติ ไม่ดับเว้ยเฮ้ย ทำไมบอดับวะตัวต่อไปครับต้องดับแน่นอนดับดับตัวที่สองสองแล้ว ตัวที่สองยังไม่มายังได้แค่ไอดีละตัวนะครับผม เฮ้ยเจติบเจติบเจติบอีกสองครั้งในไอดีนี้ครับ ตัวที่สองดับได้แล้วดับ มันอะไรเว้ย หรือว่าจะไปติดอยู่ที่อาถรรพ์ตัวที่สองวันนี้เฮ้ย ตัวที่สองของไอดีไม่มาครับเนี่ยใครที่เปิดได้สาม สามตัวสี่ตัวไปแล้วทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ยไป ตัวที่สองยังยากเลยเออมาแล้วตัวที่สองของไอดีนี้ ขอดีด้าหน่อยครับไปอิตาลีหน่อยไปอิตาลีขอดีด้าหน่อย อิตาลีขอดีด้าหน่อยไอ้อิตาลีว่ะดีด้ากับเดียวเปโรขอดีด้าก่อนขอดีด้าก่อนขอประตูก่อนขอประตูก่อนขอประตูดีด้าก่อนจ้ะเออไปเลยกล้าขอว่ากล้าให้ใจดีเหลือเกินวันนี้ขอตัวไหนก็ให้ตัวนั้นสวยไปเลยจ้า เฮ้อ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  เป้าหมายของเราครับเราต้องได้ครบห้าตัวถูกไหม ก่อนครบสิบเอ็ดวันเราต้องได้ครบห้าตัวครับสวยไปไอ้นี่ถัดไป มาครับ สถิติเราวันนี้นะครับถือว่าสวยมากนะครับเปิดมาสาม ไอ ดี และได้ได้ทุก ไอ ดี เลยนะครับผมได้เพิ่มทุก ไอ ดี เป็นเพราะว่าเราเปิดเยอะได้แหละนะก็เปิดเพิ่มอีกห้าครั้งอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะก็เป็น ไอ ดี ที่เปิดไปแล้วครั้งเดียวนะครับยังไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะเปิดเพิ่มอีกห้าครั้งเหมือนกันนะครับวันนี้ไปดับเถอะดับเถอะดับได้แล้วเพื่อนให้อภัยแล้วโอ้โห เราต้องได้เพิ่มเราต้องได้ตัวแรกอันนี้ต้องปลดล็อกก่อนนะครับยังไม่ได้เลยสัก ไอ ดี สักตัวหนึ่งเลยนะครับผมปลดล็อกก่อนไฟดับปลดล็อกก่อน สองจะมาเราต้องมาหนึ่งก่อนฮะก่อนที่สองจะมาต้องมาหนึ่งก่อนนะครับผมไปดับเถอะดับเถอะได้หรอโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเสียสถิตินะเว้ย อย่าเสียสถิตินะเว้ยเพราะว่าเราได้มาทุก ไอ ดี นะเฟ้ยเฟ้ยเฮ้ยเหลืออีกสองครั้งครับ ดับเถอะได้โปรดดับได้แล้ว โธ่เอ้ยประจำบทคุณรุ่นช่องครับเราจะเสียสถิติกับ ไอ ดี นี้หรือเปล่าครับเพราะว่าเปิดไปแล้วห้าครับยังไม่ดับเลยยังไม่แตกเลยฮะยังไม่แตกเลย ไอ ดี นี้ต้องแตกกันแล้วผมมั่นใจว่ามันต้องแตกรอบนี้แตก เฮ้ย ยังไม่ได้ เฮ้ยยังไม่ได้ใครที่เปิดมาแล้วหกครั้งหกวันนะครับผมยังไม่แตกเลยคุณไม่ต้องเสียใจผมว่าคุณน่าจะมีเพื่อนเพื่อนเยอะนะครับผมหกวันผ่านไปสามดาวบานตะไล <laughs> ไม่ มาแล้ว ไอ ดี เกลือมาแล้วครับผมไม่ได้เลยสักตัวหกครั้ง ไอ ดี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับไม่นับแล้วนะเปิดไปเอาสนุกแล้วกันนะครับเพราะผมจำได้ว่า ไอ ดี ที่เปิดวันนี้เนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี ที่ผมเปิดวันแรกแล้วก็ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมโบไปหนึ่ง ห้าสี่เก้าทับห้าสิบนะครับก็เปิดอีกห้าครั้งครับถือว่าเราเกลือไปแล้วหนึ่ง ไอ ดี นะฮะไม่ได้เลยหกครั้งหกวัน ดับแล้ว ม อะไรวะเฮ้ย มันจะมีบางบาง ไอ ดี ที่ผมเก็บไว้เปิดวันสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ไอ ดี ที่ผมเก็บไว้เปิดวันสุดท้ายสิบเอ็ดวันทีเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงนะ <laughs> อยากรู้เหมือนกัน แต่กลัวลืมล็อกอินจังเลยอะเล่นหลาย ไอ ดี จัดทำไมพี่ต้องเล่นหลาย ไอ ดี ครับพี่เหตุผลมันเยอะครับมันซับซ้อนครับผมมันซับซ้อนครับ ยังไม่ดับเลยฮะเริ่มเริ่มเริ่มกินตุตุแล้วตอนนี้ เริ่มกินตุตุแล้วว่าเฮ้ยเหลือสองครั้งเองครับผมสี่ครั้งผ่านไปยัง ยังดำสนิท ยังไม่ดับเลย ยังสว่างเลยต้องบอกว่ายังสว่างโล่ยังไม่ดับเลยไฟนะไฟยังไม่ดับนะครับโอ้ยจะเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งที่จะเกลือหรือเปล่าครับเนี่ยเปิดไปแล้วห้านะครับผมยังไม่ดับเลยฮะครั้งที่หกครับดับได้แล้วเพื่อนให้ภัยแล้วฮึบโอ้ย สอง ไอ ดี ติดเลยเว้ยเฮ้ย สอง ไอ ดี ติดเลย ไม่ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งยังไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง มาโอเค อะไรวะเฮ้ยเรา เราไม่ได้สอง ไอ ดี ติดเลยอะเซ็งมาก ไอ ดี ถัดมาครับ นี่ก็เหมือนกันครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่เปิดไปแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันแล้วเปิดวันนี้อีกห้านะครับ ไอ ดี นี้ผมทำ full อาร์เซนอลไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าได้เปอร์ตีมาใส่ทีมก็จะดีมากนะครับผมใช่ไหมล่ะดับเลยจ้าดับเลยอืม โอ้ยอันนี้ทำอาร์เซนอลไว้นะอาร์เซนอลสวยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอเปอร์ตีขอดับแล้วไปพรีเมียร์ลีกนะครับดับแล้วก็ไปพรีเมียร์ลีกไฟดับไปพรีเมียร์ลีกเปอร์ตี ผมจะพูดแบบนี้สามครั้งนะครับมันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เป็นตามนั้นนะครับ <laughs> เป็นตามความความคาดหวังของเรานะครับผม ไฟดับพรีเมียร์ลีกได้เปอร์ตีไฟดับอ่ะไฟไม่ดับ <laughs> เล่นอะไรครับเนี่ยเอาใหม่ครั้งนี้แหละเราต้องการเปอร์ตีไฟดับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้เปอร์ตีไฟดับไม่ดับอีกเว้ยเฮ้ย โอ้โหถ้าพูดแบบนี้สักสิบสามสิบครั้งน่าจะได้แล้วนะ แต่มันเปิดได้แค่สิบเอ็ดครั้งนะฮะสูงสุดนะครับผม ไฟดับ ไฟดับ ไม่ดับเลยเหรอเฮ้ยสามไม่ดีติดเลยเว้ยเฮ้ย มุกนี้ก็ไม่ได้ผลเว้ย สามไอดีติดนะครับผมหกครั้งผ่านไปไม่ได้ตักกะตัวอะไรวะเนี่ย ต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ที่ทำ full เรอัลมาดริดไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเอ่อหลุยส์ฟิโก้นะครับจริงๆก็มีอาร์เซนอลด้วยแต่อาร์เซนอลยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับหลุยส์ฟิโก้หรือเปอร์ตีสองตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับผมเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งยังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือเราเกลือมาสาม ไอ ดี แล้วครับผมสาม ไอ ดี คือสาม ไอ ดี ใช่ไหมสามหรือสี่ละไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นรอบนี้แหละได้แล้วล่ะไฟดับจ้า ดับแล้ว ไม่ดับอีกโอ้โห ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนมุกแล้วเปลี่ยนมุกแล้ว อะไรที่ทำเดิมๆแล้วมันมักจะไม่ได้ผลก็อย่าไปทำนะฮะทำเหมือนเดิมผลลัพธ์มันต้องเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะว่ามันคือการสุ่มอันนี้มันคือการสุ่มนะครับ มันไม่สามารถใช้ทฤษฎีอันนั้นได้นะครับไม่ใช่ว่าเออเราแคะขี้มูกแล้วมาเปิดแล้วมันจะได้แล้วพอเขาแคะขี้มูกอีกรอบมันจะได้เหมือนเดิมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับโอ้ย อะไรวะดีสามไอดีแรกแล้วต่อมาเกลือเลยเว้ยเฮ้ยเหลืออีกสองครั้งครับมาแตกเถอะดับได้แล้วโอ้ยโอ้โหแต่ละครั้งที่เปิดมันเหมือนเจ็บใจดังปึ๊กเหมือนโดนกระสุนยิงปึ๊กปึ๊กปึ๊กอือหือ อะไรวะเฮ้ยนี่จะเกลืออีกไอดีหนึ่งแล้วเหรอยังไม่ได้เลยแต่ก็ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้ยใส่มันลิดหน่อยครับฟิโก้มา ดับโอ้ยเจ็บ เฮ้ย เกลือติดต่อกัน สามสี่ดีแล้วเนี่ย อะไรวะ ไม่ดับไม่แตกให้เลยเว้ย มาโอ้ยไม่น่าจะเชื่อครับทุกคนทำไมมันเกลือขนาดนี้วะบทจะเกลือก็เกลือเป็นกระปุกเหมือนว่ารถเกลือมาคว่ำหน้าบ้านและคว่ำหลายคันซะด้วยอ่ะแต่วันไหนที่ไม่เกลือก็ไม่เกลือเลยครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งยังไม่ได้นะครับครั้งที่สองของ ไอ ดี ครับดับดับ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละแบบนี้มันมันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วฮะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วล่ะดับได้แล้วอึ๊บเอ้ย เฮ้ย อะไรวะ สามดาวมารัวๆเลยครับตอนนี้ ดับเถอะดับเอ้ย บางคนมีความสุขนะนั่งยิ้มอยู่นะนั่งดูคลิปนี้แล้วยิ้มนะเพราะว่าเห็นผมเห็นคนอื่นเกลือเห็นผมเกลือแล้วจะมีความสุขนะครับ สาธุ <laughs> มา ฮึบโอ้ย เจ็บกระดองใจ บ้าบอจริงเลยเฮ้ย มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยเครื่องผมบั๊กผมต้องแบบเปลี่ยนเครื่องหรือว่าต้องรีสตาร์ทเครื่องวะเนี่ยเกี่ยว <laughs> เกี่ยว ดับเถอะอันสุดท้ายแล้วเอ้ย โอ้โห เหลือจะเชื่อ สี่ไอดีแล้วมั้งเนี่ยสี่หรือห้าแล้วเนี่ยไม่ได้เลยครับไอดีละหกครั้งอ่ะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้นะครับทุกคน เกี่ยวกันไหมเนี่ยทำไมมันมันเกลือติดต่อกันเลยเนี่ยอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับนี่ก็เหมือนกันนะฮะห้าครั้งเหมือนกันครับดับเถอะดับได้แล้วเฮ้ย อะไรมันเกิด something wrong วะเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มไม่สนุกแล้วผมเริ่มผมเริ่มเครียดแล้วตอนนี้ตอนแรกก็ขำๆตอนนี้เริ่มไม่ขำแล้วขำไม่ออกแล้วโอ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไม่น่าเชื่ออีกสามครั้งครับมา แตกดับเอ้ย โอ้โห เฮ้ยมันมีอะไรผิดพลาดแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้มันไม่ใช่แค่ดีเดียวเนี่ยไม่ดับเถอะฮึบเฮ้ย ยังไม่แตก ครั้งสุดท้ายของไอดีนี่ครับโอ้โหนี่สามดาวมารัวๆเลยพี่เอ้ยมา ไปฮึบดับ เฮ้ย My goodness อ๋อ สามดาวอ้าวทายเลยสามดาวนั่นแหละครับไข่สามดาวโถ่เอ้ย เฮ้ย ดีตอนแรกดีตอนสามไอดีแรกนะครับผมได้สามไอดีแรกเนี่ย โอ้โห ได้สองตัวเนี่ยไอดีหนึ่งใช่ป่ะแต่หลังจากนั้นมามามาตีไคเลียนมาตีมาขี่จักรยานโหนี่ลงไปสามดาวแล้วเหรอมา มาตีขยานนี่ลงไปสามดาวแล้วเหรอ โอ้โหหลังจากนั้นคือเกลือลดลวดนะฮะไม่ใช่รสเกลือแล้วครับผมว่าทะเลเกลือสึนามิทะเลเกลือถล่มบ้านแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับทุกคนผมว่าวันนี้ดวงผมยังไม่มีว่ะผมเอาแค่นี้ก่อนสำหรับสำหรับวันนี้จริงๆจริงๆวางแผนไว้จะเปิดอีกประมาณ สามสี่ ไอ ดี แต่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่ารู้สึกดวงดวงไม่ดีนะฮะเดี๋ยวจะเก็บเรา login เก็บไว้ได้นะครับเก็บไว้เปิดวันสุดท้ายก็ได้หรือว่าวันที่เราสะดวกก็ได้นะครับแต่มันจะมีบาง ไอ ดี ที่ผมจะเก็บไว้เปิดวันสุดท้าย สิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันวันสุดท้ายนะครับผมก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรสนุกนอกเหนือจากการเปิดแล้วนะครับผมเปิดฟรีมาทุกวันแบบนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมหกวันที่ผ่านมาเปิดกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมได้สามดาวได้ไข่สามดาวกันเยอะๆหรือเปล่า หรือยังไงครับผมหรือว่าได้ไปแล้วสองตัวสามตัวคุยกันหน่อยนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับพักก่อนไม่ไหว
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I